วันนี้เป็นวันที่ 12 มีนาคมนะครับ 2568 มันครบวันที่ 20 ของการที่เราเดินทางมาอเมริกาใต้ แต่กับพักคืนนี้เป็นคืนที่ 20 แล้วนะครับ มื้อเที่ยงของวันนี้ เราก็มากินข้าวกันที่ ข้างที่มีวิวกาเซีย เราอยู่ที่เมืองคารา ฟาเต้ประมาณนี้ลาฟาเต้ นะอันนี้คือห้องอาหาร ที่เรามาทานกันนะ ห้องอาหารก็เป็นประมาณนี้ อันแรกเป็นซุปมะเขือเทศอร่อยมาก นะ แล้วก็มีแก้วไวน์ วิวข้างนอกสวยมากครับท่านผู้ชม เนี่ย เรากินข้าวไปเราก็มองเห็นวิว ประมาณนี้นะครับ วิวประมาณนี้นะครับ เราก็ทานอาหาร มื้อแรกเป็นซุป มะเขือเทศ
ดีใจยิ่งกว่า
แบ็คก็ได้ เฮียจะเล่นแบ็คเลยแต่เย็นเลย
เฮ้ยผมเปิดเอง อยู่แล้วกินหรือเปล่า
อาหารหลัก เป็นไก่กระทะ
เหลือเราก็ไปตอนเย็นใช่ป่ะ
ไปเย็นนี้ดีกว่าพี่
กินแล้วแม่งสุดยอด
นะ แล้วก็เหลือเราไปตอนเย็นได้
ได้จ้ะได้จ้ะ
ถูกป่ะ
ทุกจ้ะ
ไม่มาแทงไปแล้ว
มันมาได้กลิ่นเดิมๆอุตส่าห์แขวนแก้วไปนานแล้ว